นิทานอีสปเรื่อง สุนัขกับท่อนไม้ สุนัขเฝ้าบ้านตัวหนึ่ง มีนิสัยดุร้าย ชอบไล่กัดผู้คนที่เดินผ่านไปมา สร้างความรำคาญให้กับเพื่อนบ้านในละแวกนั้น เมื่อเจ้าของสุนัขถูกต่อว่ามากๆ จึงเอาโซ่ล่ามสุนัขไว้กับท่อนไม้หน้าบ้าน แต่เจ้าสุนัขเกเรกลับคิดว่าเจ้านายให้ท่อนไม้เป็นรางวัลตอบแทนความดีที่มันทำตัวดุร้ายอย่างนั้น มันจึงชอบยืนชูคออยู่ข้างท่อนไม้ด้วยความภาคภูมิใจ และถ้ามีสุนัขตัวใดเดินผ่านมา มันก็จะพูดอวดเสียงดังว่า สุนัขอย่างพวกเจ้าคงไม่มีวันได้รางวัลเป็นท่อนไม้ที่แข็งแรง เหมือนอย่างที่ข้าได้จากเจ้านายของข้าหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า เหตุการณ์เป็นอย่างนี้เรื่อยมา จนวันหนึ่งเจ้าสุนัขเกเรก็หัวเราะไม่ออก เมื่อสุนัขชราตัวหนึ่งที่ผ่านมา กล่าวแก่มันว่า ถ้าเจ้าคิดเข้าข้างตัวเองเกินไป เจ้าจะรู้นานแล้วว่าทั้งท่อนไม้และโซ่ที่ล่ามเจ้าไว้นี้มิได้เป็นรางวัลแก่การทำดีของเจ้าหรอก แต่มันคือเครื่องประจานความเกเรดุร้ายของเจ้าต่างหาก เมื่อสุนัขได้ฟังดังนั้น มันก็เศร้าสลดใจและสำนึกได้ถึงนิสัยอันดุร้ายและเกเรของมัน เมื่อมันสำนึกในความผิดเจ้านายจึงถอดท่อนไม้และโซ่ที่ล่ามไว้ หลังจากนั้นมาเจ้าสุนัขเฝ้าบ้านตัวนี้ก็ไม่ไล่กัดผู้คนที่เดินผ่านไปมาอีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าสิ่งที่เราหลงคิดว่ามีค่าอาจไม่มีราคาใดๆในสายตาคนอื่นเลย นิทานเรื่องหนูกับมด ณ ลานดินแดนแห่งหนึ่ง หนูกับมดสร้างรังอยู่ใกล้ๆกัน ต่อมาไม่นานเกิดฝนตกหนัก ทั้งรังหนูและรังมดที่อยู่ใต้ดินถูกน้ำท่วม ทำให้ฝูงมดจมน้ำตายเป็นจำนวนมาก ส่วนพวกหนูไม่เป็นอะไรเลย พวกมดสงสัยจึงถามหนูว่า ทำไมพวกเจ้าถึงรอดจากน้ำท่วมมาได้ล่ะ หนูตอบว่า ก็เพราะว่าพวกข้าทำทางเข้าบ้านไว้สองทางไงล่ะ พอน้ำท่วมทางแรก พวกเราก็รีบหนีออกไปทางที่สองได้ทัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ควรเตรียมทางหนีที่ไล่เผื่อไว้สำหรับในทุกๆเรื่อง นิทานเรื่อง เม่นกับงู เม่นน่าสงสารตัวหนึ่ง เดินเร่ร่อนหาที่อยู่อาศัย จนมาพบพวกงูใจดีที่ให้อยู่ร่วมด้วยในรัง ต่อมาไม่นานพวกงูต่างมีบาดแผลเต็มตัว เพราะถูกขนแหลมที่เม่นสลัดทิ้ง ทิ่มตำ พวกงูจึงขอร้องแกบังคับเม่นว่า เจ้าช่วยออกไปหาที่อยู่ใหม่เถิดนะ พวกข้าทนอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว เม่นก็ทำทีนิ่งเฉย พูดขึ้นว่า ข้าก็อยู่ที่นี่สุขสบายดีแล้ว ใครได้รับความเดือดร้อนก็ไปหาที่อยู่ใหม่เสียสิ เม่นพูดด้วยความเห็นแก่ตัว ทำให้พวกงูไม่สามารถตอบอะไรได้เลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเห็นแก่ตัวย่อมไม่รู้จักบุญคุณ และไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของผู้อื่นเลย